สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับรายการ
กับรายการ
เมาส์ก่อนนอ
เมาส์ ก่อนนอ
นปรบมือค่ะ
น
ก็คือนะคะหลังจากที่แบบกิกกี้นะคะห่างหายจาก ช่องตามใจเทย Channel ไปนานมากนะคะ แล้วก็เลยคิดว่าเราจะมาทำรายการใหม่นั่นก็คือรายการที่มีชื่อว่าเมาส์ก่อนนอนนะคะ ซึ่งเราจะนำประสบการณ์ของแขกรับเชิญของเรานะคะ มาเมาส์มอยให้กับทางท่านผู้ชมนะคะ ได้รับรู้รับทราบแล้วก็แบบ สามารถแบบ แบบ react ในชีวิตว่าชีวิตเราเดินทางมายังไง แล้วก็ประสบการณ์ชีวิตของแขกรับเชิญของเรานะคะสำหรับแขกรับเชิญของเรา อี พี แรกนั่นก็คือน้องนิกกี้ค่ะ ซึ่งเขาก็แบบ ยังสับสนในชีวิตอยู่ว่าเขาจะเป็นอะไรยังไงมายังไงนะคะอ่าอ่าต้อนรับน้องนิกกี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เอ่อโอเคนะคะอ่ะแนะนำตัวกับท่านผู้ชมหน่อยค่ะ
สวัสดีครับนิกกี้ครับ
เออนิกกี้นะคะนางก็แบบรู้สึกว่าเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เด็กแต่ไม่รู้ว่านางจะไปเป็นในทางไหนนะคะดิฉันก็แบบ เออก็แล้วแต่เพื่อนนะคะก็คือแบบนางก็จะออกไปทางแบบเป็นเกย์ลุกนิดนึงจากที่เราก็เป็นเพื่อนสาวแต่เราออกแบบสาวมากเลยเพราะเราเป็นหญิงแท้มีผมยาวนะคะ อ๋อแต่เราเจ้าของหญิงแท้ที่ผมยาวว่าสัตว์แหมอ่ะ เดี๋ยวเราจะพูดถึงประสบการณ์ชีวิตของนางก่อนนะคะว่าตอนนี้อายุกี่ปีแล้วคะคุณนิกกี้
ตอนนี้อายุสิบเก้าปีแล้วครับ
สิบเก้าปีแล้วก็เกิดพร้อมกันนั่นแหละแต่อุปโลกถามไม่เฉยว่าแบบหากท่านผู้ชมบ่รู้นะพี่น้องเนาะกลายเป็นหมู่กันมาตั้งแต่น้อยๆแล้วตั้งแต่แบบรู้จักความกันเป็นหมู่กันมาแล้วนะคะจนเท่าซุมื้อนี้อายุประมาณสิบเก้าปีแล้วที่เราอยู่ด้วยกันมานะคะเป็นเพื่อนสาวแบบรู้รสชาติกัน
อุรุชากันเลยบ่
เออรู้รสชาติกันอ่ะพูดประสบการณ์ชีวิตกันที่เราแบบ โตมาฮอดเท่าซุมื้อนี้เฮาผ่านอีหยังมาแน่เอาเอาไปค่ะประสบการณ์ของเฮา
ประสบการณ์ชีวิตบ่
ประสบการณ์ชีวิตเอาแบบเอาเรื่องที่แบบตลกที่สุดในชีวิตที่เราเคยผ่านมา
เออเรื่องขายกีก็ได้
อ่ะเรื่องขายกีเนาะพูดไปเลยว่าเอาแบบว่าเดี๋ยวขอฝากไว้ก่อนนะคะคลิปนี้อาจจะเป็นคลิปแรกที่เราแบบมาพูดคุยเราก็ยังไม่เข้ากันปันใดเนาะพี่น้องเนาะก็คือแบบว่ารู้สึกว่าคลิปนี้แบบมันจะแรงเกินไปเดี๋ยวก็ขออภัยก่อนนะคะเพราะว่าแบบเรายังไม่รู้ว่า
ขาย
อย่างก่อนให้เราก่อนผลตอบรับเราจะมายังไงเราจะพูดไปก่อน สิ่งไหนที่มันรุนแรงสิ่งไหนที่มันแบบว่าบอดบอแบบ ฟังแล้วมันผิดหูของอ่าพี่น้องนะคะกะ กับขออภัยณที่นี้ด้วยนะคะเดี๋ยวเว้า อ่าเรื่องขายกีนะคะ
เรื่องขายกีเรื่องขายหำใช่ไหม
อืม อ่าแต่ก่อนเอาเริ่มแรกก่อนที่เราแบบเอาเงี้ยเรื่องแบบเอาประสบการณ์มีเพศสัมพันธ์ครั้งแรกตอนอายุเท่าไหร่คะ
เพศสัมพันธ์ครั้งแรก <laughs> เฮ้ยบอกว่าเราอยากหัวแท้เพศสัมพันธ์ครั้งแรกตอนอายุ อายุสิบขวบ
ฮะ สิบขวบ
เลยไปไหมสิบขวบนะ
มีเพศสัมพันธ์ครั้งแรกตอนอายุสิบปีพี่น้อง
แม่สิบปี
เอออาก่อนที่ไปมีเพศสัมพันธ์นี่เฮ็ดเป็นยังไงเหตุการณ์อะไรฟังแน่
เหตุการณ์มื้อนั้นบ่
เออ
มื้อนั้นมันมีอยู่ว่า
ไม่อยู่ว่า
วันนั้นอยู่กับ อันอยู่กับอันพี่ลายชุย
เออพี่ลายชุยพี่ลายชุย
อืมพี่ลายชุยแล้วแบบว่าอัน ตอนนั้นเป็นแบบ มันก็สิเป็นแบบเทยกระเทยเป็นกระเทยน้อยตุ้งติ้งหรืออิหยังกับบลูอะไรอย่างสักกินอ่ะ
เออ เออเท่าไหร่ตุงติง
เออ
จะได้ปะนี่
วันนี้อันคุณพ่อก็ไปเฮ็ดงาน
เออคุณเราไปเฮ็ดงาน
แม่ผู้เฮ็ดงานแล้วเอ้ยกับอัน อันพี่ลายชูอยู่สองคน
เออพี่ลายชุย
เออ แล้วมือนี้แล้วมือนั่นอ่ะ อ่ะก็เลยช่วยไปอ่ะอ๋อ อุ๊ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อุ๊ย
เออ เล่าไปเล่าไป เล่าไปด้วยเออพี่ลายซุยก็เลยแบบลวนทุนไป
เป็น
อาบน้ำด้วยเออ
เอออาบน้ำด้วยเข้าห้องน้ำด้วย
ตอนนั้นเราก็ยังไม่รู้จักความเพราะว่าขี้ใครหำก็ทะเลร่อน
หามกันได้เสีย
หำทะเลเสียก เออไปต่อ เออต่อ
วันนี้อัน วันนี้อัน พี่ลายชุย
อืม
ก็เลยอันบอกให้อัน ลองกรุงหลักดู
พี่ลายซุยแรกทู่ที่หล่อหรู
ลิงจุง
วายวุย
ใครอ่ะ
ลิงจุง
เออเออ เหรอ
ใช
อ๋อ่
ใช่
นี่กูรู้เรื่อง
เลยคือให้บอกมึงเหรอเด้
กูว่ารู้ กูรู้ว่าเป็นแบบพี่ลายซุยแบบลอมปูม
จริง
วาย
แล้วแล้วอุ้ยรอนมุ่นน่ะล่ะ
เอออะ เออ เออพี่ลายซุยแบบรอกุกบอกรอกุกหลักดูกแล้วลุย
อืม <laughs> ก็ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเออใครอัน
ว่าความดันก็กินยาไว้เลย
<laughs> ใครอัน
ความดันอยู่แรง
อันยังก็ หลอกดูหลักดู
อืม
ยวนลางอูงในหนองหงลามนุ่ม
อืมลิงจุงเหรอบู
อืม ลิงจุง
วาย
ตอน ตอน ตอนนั้นพี่ลายซื้อกับสิประมาณอายุมหามหกนี่แหละกับสิหามแบบ
เออแบบ
เออ
อื
หามนั้นเซ็งซีแล้วนะ
ม อืม
เออ
สรุปคือเรื่องนี้ก็คือแบบ ไล่ด้วยกับพี่ไลชุยเหรออาอายุประมาณสิบปีไอชุไลอุ้ยไลชุยแบบแรดทู
ถือถือเปิด ถือเปิดซิงค์แบบเจ็บเจ็บในห้องน้ำ จริง
แล้วใส่ถุงไหม
ตอนนั้นยังไงก็คืออยู่กับ
เอา ก็คือแบบเด็กไงตอนนั้นคือยังไม่รู้ไงว่าแบบเรามี
คุณรามนมแหลกตุกเลย เหรอ
ก็ไม่รู
ก็มันไม่เส้กก็คือแบบว่าคนเป็นเด็กกับมันเจ็บ
มันไม่เสร็จ
เออ
ใช่มันเจ็บเข้าใจไหม กูเลยออกกูเลยแบบมันไม่ใช่
เออ
เออ
ทำไมต้องทำแบบนี้กับฉัน เข้าใจไหม
สรุปคือแบบเปิดซิงครั้งแรกตอนอายุสิบปีสิบขวบนะคะเลิศเป็นสาวซ้ำหน่อยสิบปีบอยกำลังโปง <laughs> อ่ะหลังจากที่เรานะคะจากแบบมีเพศสัมพันธ์ครั้งแรกของน้องนิกกี้นะคะต่อมาตอนนั้นคือแบบรู้สึกว่าตัวเองเป็นแบบกระเทยเลย
แบบแบบ เอาแบบลึกซึ้งแบบ หรือจะเอาแบบ
เอาแบบคร่าวๆแบบว่าแบบ นี่ไงแบบคร่าวๆแบบไม่ต้องแบบ ให้มันรู้แบบ แกนแท้เออแบบคร่าวๆอ่ะเออ
โอ้ย
ไม่คือแบบ recap ในชีวิตไง recap ในชีวิตของนางคือในชีวิตของนางอะ เอาที่ว่าแบบนางเกิดมาใส่ชีวิตแบบคุ้มค่าที่โปรดิวเซอร์เป็นบอ ผมยาวก็เคยเป็นหัวโปก็เคยมีถูกไหม
แบบ ผมยังไม่เคยผมยาวนะ
อร่อยไม่เคยผมยาวใช่ไหม
ไม่
เออที่แบบเป็นกระเทยเป็นเกย์รู้เกย์รับเป็นนางเกิดมาชีวิตคุ้มแต่ฉันก็แบบเออก็ยังพอได้คุมปันใดก็ยังเป็นผู้หญิงอยู่ที่ผมใส่กางเกงผู้ชาย ไม่อยากอะไรผู้ชายแต่หัวโปกพี่น้องเอออืมนะคะนางก็ใช้ชีวิตแบบเลิศมากนางนิกกี้นางใช้ชีวิตคือเลิศมากเลยแหละบอกนางอ่ะครั้งที่สอง ตอนนั้นมันจะอะไรมึงหมอลำเป็นบอ
เออ
เออ
เธอเล่ากันได้เธอเล่ากันได้
อ่ะ อ่ะคืออย่างนี้ทุกคนคือแบบว่าคือแบบนี้เหตุการณ์แบบนี้คือตอนนั้นหมอลำอ่าเป็นหมอลำหมู่เป็นหมอลำใหญ่ที่เราแบบจะไปตอนนั้นคือแบบว่าเราก็แบบแต่งหญิงเราก็ใส่วิกเนาะถ้าเราไม่ใส่วิกเราก็ไม่ออกจากบ้านนะคะเราก็ใส่วิกแล้วถ้าเราไม่ใส่วิกคือเราไม่ออกจากบ้านเราก็ใส่วิกไป
มันสับเป็นแอลกอฮอล์อย่างเนาะ
แล้วพวกสาวก็แบบ ใส่ชุดกีฬาสีใส่กางเกงวอร์มค่ะส่วนเรานี่ใส่แบบ
โอ้ย
สะโพงสะโพก
แต่มาเต็ม
ใส่อัน อัน สะโพกแล้วก็ใส่อันยังเกาะ อันกางเกงขายาวหันแหมเออ ไปแต่ผู้ชายบ่ได้เกิดค่ะบัดอีหัวโปกๆใส่กางเกงวอร์มใส่เสื้อกีฬาสีไปเกิดค่ะพี่น้องค่ะเป็นบ่วะ
แม่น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 
ตอนนี้แบบ อ่าหมอลำยังก่อน
หมอลำมัน
อ่ะ ศิลปินผู้ไทยผมบ่แม่น
แมน มือยวนบ้านท่าเพิงนั่น
เออหมอลำศิลปินผู้ไทยอยู่บ้านท่าเพิง น้องก็ไปเกิดที่ต้นมะขามนะคะ วันนี้กระเทยก็ไปตามหาวันนี้กระเทยก็ไปตามหาแบบว่า แบบว่าได้ไปกันซีนหรอกคือแบบว่ากระเทยมันก็ตีหาแล้วกระเทยจะกลับบ้านเออกระเทยจะกลับบ้านมันก็ต้องไปตามหาเพื่อนสาวคนที่กลับบ้านเหมือนบอ
อืม
แล้ววันนี้ เอ้าอีนิกไปใส่มาสั่นไปเกิดกับคนใดก่อนคือกับครูนานาครูโรงเรียนนานาชาติเออไปเกิดกับครูโรงเรียนนานาชาติอืมสรุปแล้วให้ผู้ชายมาส่งค่ะเออแล้วก็จับแขนกันแลนดิจับแขนกันแลนไปในป่าในดงแล้วกระเทยกันแลนตาม
เอาขโมยตามแล้วต้องแล่หนีตัว
ไอ้ที่ว่าเออตกมาตามฉันดอกแล้วฉันจะกลับบ้านก็คือแบบในความที่แบบเพื่อนเป็นห่วงกันแล้วแบบว่าอยากไปแบบอันนี้มันบอลเราบันนี้แบบ คือเชื่อแบบว่าแลนหนีเฮาจังสี่แหมเร็ว
กูค้าอยากหัวอยู่นะสู กูว่าบ่ออกวะ
เร็วเอา แต่ว่าออกไป
มันบ่ได้แบบว่าบ่มีสคริปต์ให้กูมาโน่นนี่นั่น
มันไม่สคริปต์ค่ะตอนนี้คือเป็นรายการที่แบบว่า รายการแบบ ฟรีสไตล์แบบอี react เจ้าของแหม
มันก็เกินไปบ่ล่ะกูว่า ให้กูเตรียมคำเมาให้กูรอพักผ่อนจะขึ้นนี่กูจะบอกว่าเพราะใครแบบปุ๊บปั๊บมาเบาโหลด
ไม่ก็คือแบบเตรียมการที่จะรายการนี้นานมากเลยค่ะ เออ
เสื้อเสื้อดำจีบได้ไหมพะนะ
พูดอะไรอ่ะ จีบผมไหมครับ <laughs> นางฟัดก็พูดอีก จีบผมไหมครับพี่ เออ เอออ่ะแล้วเราหลังจากที่เรานั้นเราก็แบบว่าผ่านร้อนผ่านหนาวเขาจะแบบว่าเวลาเขามีทูมีสูที่เขามาปรับชีวิตกันนะคะ กับน้องนิกกี้ปรับแบบทัศนคติกัน เออ แบบให้กำลังใจกันนะคะ
นะ ที่ต้องเราไปแช่กันนะ ก็ต้องแช่ลงไปดิ ต้องว่า จู้ทีก็ โอ้โห มันก็เด้งดีแท้เกินเหตุไปนะ
อีดอกเดี๋ยวโน้ตบุ๊กก็ไปโน่นเนาะ
<laughs> มันบ่ได้มันบ่ได้ลงทะเบียนไว้มันเฮ็ดหยังบ่ได้เครื่องนี้มันลงทะเบียนบ่ได้ลงทะเบียน นะคะก็ ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ไปก่อนแล้วก็แบบติดตาม subscribe ในช่องตามใจเทย Channel นะคะ ตอนนี้คนติดตามก็ประมาณ เยอะมากเลยนะ
เท่าไหร่เหรอ
สี่สิบ คนค่ะ <laughs> ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ก่อนที่เราจะลากันไปในวันนี้นะคะ เราขอฝากรายการของเราด้วยนะคะ เป็นรายการใหม่ทางช่องตามใจเทย Channel นะคะ นั่นก็คือรายการ เมาส์ก่อนนอนฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
เมา ก่อนนอน
สวัสดีค่ะ